สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็เดินทางกลับสัตหีบนะก็เป็นวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอันนี้ก็เริ่มถ่ายตั้งแต่ <coughs> ทางลอดอุโมงค์ วังน้ำเขียวนะ นะบรรยากาศ สวยงามนะก็เก็บมาให้ชมกัน นะ รถก็ถือว่าโล่งอยู่นะ นี่ฮะ ถือว่าโล่งพอสมควร บรรยากาศก็ดีนะ เนี่ย วิวสวยงามเลยนะ วิวจาก ว่า ทางชันลงฮะมันก็จะมองเห็นภาพสวยๆแบบนี้แหละ แต่ว่า มาแป๊บหนึ่ง มาเจอรถติด โอ้โห แม่เหวย ไม่ขยับเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ รถทุกคันนิ่งสนิท ไม่ขยับ โอ้โห ลำบากและเรานะเพราะว่าเจอแบบนี้ อยู่เนี่ย ตรงทางขึ้นเลยนะตรงแบบจะถึงยอดของ อ่า ตรงเขาปักอะนะยอดสูงสุดอะ ไม่รู้จะทำไงฮะนะอ่ะขยับได้บ้างแล้วไปดูว่าสาเหตุที่ทำให้รถติดอ่ะ เนี่ย เจ้า รถบรรทุกเนี่ย ไม่ยอมเข้าด่าน มันออกมาข้างนอกแล้วก็บีบทำให้รถเนี่ยเหลือเลนเดียว มันก็จะเป็นคอขวดไงฮะนะปกติเขาต้องเข้า รถบรรทุกพวกนี้ จะต้องเข้าด่านชั่งน้ำหนัก <coughs> นี่ฮะ ถึงหลุดมาไม่เข้าด่านก็ต้องมาเจอตำรวจตรงนี้แหละเนี่ยฮะ นี่นี่นี่ ตำรวจก็ต้อง มาดักไงคิดว่ารอดอ่ะไม่รอดฮะไม่รอดไม่รอดนี่นี่นี่ อ่ะ โอเคฮะ กว่าจะผ่านมาได้อือหือ สาหัสเลยนะ เป็นแบบเกือบชั่วโมงอะ รถจอดนิ่งใช่ อ่ะ เนี่ยบรรยากาศก็ดีทางก็โล่งอย่างเงี้ย ซึ่งมันเกิดจาก วินัยการจราจรฮะ วินัยของการ ไม่ยอมเข้าตรวจนะ ด่านชั่งน้ำหนักนะมันก็จะแซงมาเรื่อยแซงมาเรื่อยก็ทำให้อ่ามันมา ขวาง รถโดยสารทั่วไป อ้าวมาติดอีกฮะตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เป็นทางลงฮะทาง ทางลงแบบ ตรงที่ชันมากๆเลยนะ โค้ง แต่ถ้าเกิดว่ามาจากฝั่งกบินเนี่ยถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่ขึ้นที่ชันที่สุด นะ นั้น ทางลงตรงนี้ก็ถือว่า ชันเอาการเหมือนกันนะ เนี่ยรถค่อยๆไหลอืมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยมีรถตำรวจกั้นกรวยไว้นะแสดงว่ามีอุบัติเหตุแน่นอน นะ นี่ฮะ แต่รถฝั่งนู้นก็วิ่งกันสบายฉิวเลยนะ เนี่ยค่อยๆทยอยกันลงฮะทางเลนเดียว นี่แหละเราวิ่งมาแล้วมันมาเป็นเลนเดียวจากสามเลนมันก็จะทำให้เกิด แบบว่าเป็นสภาวะคอขวดนะ นี่โอ้โห มีเครนอย่างใหญ่เลย เนี่ย เห็นไหมฮะ เครนอย่างใหญ่เครนอย่างสูงนู่นฮะ รถพ่วงตกข้างทาง นะ โอ้โหเห็นไหม ตกข้างทางก็กำลังช่วยกันอยู่ นะ อ้าวก็ อยากจะให้เขา ไม่เกิดแบบว่าสูญเสียมากมายนะก็ อย่าให้บาดเจ็บเลยนะ ก็ ผ่านจุดนี้ก็ถือว่า โล่งเลยนะ <laughs> นี่แหละบรรยากาศของเราเนี่ยการเดินทางของน้าเล็กก็จะเป็นอย่างนี้ นะ เนี่ย เห็นไหมฮะท้องฟ้าสวยงามสลับกันไปนะ กับบรรยากาศที่รถติดนะ เนี่ยฮะไปเรื่อยๆนะก็จะลงเขาแล้วนะ เนี่ยบรรยากาศของการ ลงเขาปัก